ดีป้าผนึกอบก.เปิดตัว Digital Go Green ดัน สี่ร้อย ผู้ประกอบการมุ่งสู่ Net Zero ในปี สองพันหกสิบห้า เดินหน้าในการส่งเสริมการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้ในการประยุกต์บริหารจัดการ carbon footprint กันค่ะ โดยดีป้านำโดยดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า ร่วมกับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน นำโดยนายธาดาวรุณโชติกุล ผู้จัดการสำนักรับรองธุรกิจคาร์บอนต่ำอบก.เปิดตัวโครงการ Digital Grow Green ด้วยการส่งเสริมผู้ประกอบการ สี่ร้อย รายนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้บันทึกข้อมูล carbon footprint ของธุรกิจก่อนนำข้อมูลมาวิเคราะห์บริหารจัดการเพื่อนำไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ โดยดีป้าได้เล็งเห็นความสำคัญและเตรียมความพร้อมให้กับภาคธุรกิจก่อนนำไปสู่การบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ตามที่ประเทศไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้ในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกันค่ะ
จริงๆแล้วสำนักงานส่งเสริมเนี่ยเราเห็นในเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลแต่เวลาเราส่งเสริมเนี่ยมันต้องเกาะไปกับ agenda ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disaster เอ่ยเรื่องของการ go green เอ่ยเรื่องของการถูก disrupt จากเทคโนโลยีเอ่ยนี่เป็นเรื่องของสิ่งที่เมืองไทยจะต้องเตรียมพร้อมรองรับในโลกอนาคตและคิดว่ามาเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือแม้แต่เทคโนโลยีสำหรับการ go green เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับความจริงเรามีสตาร์ทอัพที่อยู่บนบัญชีบริการดิจิทัลหรือที่มีมาตรฐานอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด บริษัทนะครับรวมทั้งบริษัทที่ให้บริการทางด้านแพลตฟอร์มในการเก็บข้อมูลที่เรียกว่า carbon footprint ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เราได้รับมติคณะรัฐมนตรีในการที่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงเงินสูงสุด สามแสน บาทเป็นระยะเวลา สาม ปีสิ่งที่ดีป้าทำได้คือถ้าผู้ประกอบการมีการเตรียมความพร้อมในระยะสั้นนะครับก็สามารถที่จะวางแผนจาก carbon footprint ไปสู่คาร์บอนเครดิตได้ แล้วก็จะได้รับประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น financing นะครับก็เรียกว่า loan การขอสินเชื่อ หรือแม้แต่เรื่องของการส่งออก การแก้ไขปัญหาเรื่องของ trade ต่างๆ ที่จะเป็นการกีดกันทางการค้า แต่การทำงานครั้งนี้เราทำทำงานคนเดียวไม่ได้ว่าเราเป็นคนดูแลทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับเราต้องประสานงานกับทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือไม่ว่าจะเป็น ที ที โอ เองหน่วยงานหลักของจังหวัดเอง หรือหน่วยงานระดับท้องถิ่นเองเพื่อช่วยกันสื่อสารให้กับผู้ประกอบการเกษตรกรหรือคนที่เกี่ยวข้องในการเตรียมพร้อมรองรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับความจริงเรามีโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องปีนี้เป็นปีแรกเรียกว่า Digital Grow Green นะครับมีเป้าหมายทั้งหมด สี่ร้อย กิจการด้วยกันที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีความพร้อมในการจัดทำเรื่องของ carbon footprint นะครับการทำ carbon footprint เนี่ยจะเป็นทำให้เขารู้จักประเมินตนเองว่าอะไรที่เขาสามารถลดหรือการแก้ไขปัญหาในการ เกิดขึ้นจากการเขาเรียกว่าใช้เชื้อเพลิงหรือแม้แต่ขยะหรือแม้แต่ใช้ ไฟฟ้านะครับทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับก๊าซเรือนกระจกทั้งนั้นนะครับถ้าสามารถทำได้ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมี solution ตามมา เช่น Energy Efficiency จาก ไอ โอ ที หรือแม้แต่การใช้ เอ ไอ ในการจัดการบริษัท สิ่งเหล่านี้จะเป็นการทำ Digital Transformation ที่ทำให้บริษัทนั้นสามารถบรรลุตามเป้าหมายของสิ่งที่ตัวเองประเมินจากแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Carbon Footprint Evaluation ครั้งนี้นะครับความจริงความร่วมมือกับทางตัว จี ที โอ เองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะท่านเป็นหน่วยงานที่รับรองทั้งแพลตฟอร์มและก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการลดประหยัดใช้พลังงานหรือแม้แต่ก๊าซเรือนกระจกนะครับรวมถึงการทำงานกับภาคส่วนท้องถิ่นเศรษฐกิจจังหวัดยุทธศาสตร์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัด ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับการทำงานนี้ในเมืองไทยทำได้สำเร็จเนี่ย สี่ร้อย บริษัทนี้ก็จะเป็นการทำงานนำร่องนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆก็จะมี dashboard ที่ทำให้ผู้ที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเข้าใจครับว่า carbon footprint คืออะไร หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกควรจะต้องมีนโยบายอย่างไรนะครับวันนี้สมัครเข้ามาพิมพ์เข้าไปที่ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือแม้แต่ทางเว็บไซต์ของ จี ที โอ เองก็มีการเชื่อมโยงนะครับหรือแม้แต่สมัครเข้าไปทางทางรัฐนะครับแอปพลิเคชัน ก็จะเห็นว่าโครงการ Digital Grow Green เนี่ยสามารถมีสิทธิ์รับการให้บริการฟรีนะครับ สี่ร้อย สิทธิ์ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีทั้งอบรมมีการส่งผู้เชี่ยวชาญลงไปช่วยประเมินวิธีการใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับผมว่าสมัครได้ทุกช่องทางเลยครับแพลตฟอร์มของ จี ที โอ ดีป้า หรือแม้แต่ทางรัฐของประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเองถ้าเรามองภาพปัจจุบันนะครับก็จะได้แค่เฉพาะภาพปัจจุบัน สี่ร้อย บริษัทที่พยายามจะทำภาพอนาคตกับ Digital Grow Green เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวท่านเองนะครับแต่เป็นลูกน้องของท่านด้วยธุรกิจของท่านด้วยนะครับการลงทุนครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเสียเปล่านะครับเพราะการลงทุนครั้งนี้ได้รับการ support จากคณะรัฐมนตรีหรือกระทรวงการคลังกรมสรรพากรในการเอาค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยแต่ สี่ร้อย คนนี้จะได้รับสิทธิ์ฟรีก่อนนำร่องเพราะเป็นเรื่องใหม่นะครับการทำงานคือการเตรียมพร้อมรองรับทั้งโลกดิจิทัล การเตรียมพร้อมรองรับทั้งโลกของ Green Technology ที่เราพูดกัน Sustainability นะครับถ้าเราไม่เตรียมแล้วเราไม่รู้จักปรับตัวนะครับเราจะตามกับสิ่งเหล่านี้ในการแข่งขันไม่ทันผมเชื่อว่า solution ที่เรากำลังจะเริ่มเผยแพร่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Digital Solution ในอดีตเราพูดถึงเรื่อง เอ ไอ Solution เราพูดถึงเรื่อง Big Data เราพูดถึง ไอ โอ ที นะครับเราพูดถึง ไฟว์ จี Application ในอนาคตเราจะเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยเอามาขมวดรวมกันตอบโจทย์ในเรื่องของ agenda ที่จะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศนะครับเราถึงเรียกว่า Digital Grow Green ก็แสดงว่าการใช้ solution นั้นไม่ได้ตอบโจทย์ของเทคโนโลยีนะครับแต่เป็นการตอบโจทย์ pain point สำคัญของธุรกิจที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของ Green แล้วก็เรื่องของ Energy Efficiency ไอ โอ ที Big Data ไฟว์ จี หรือแม้แต่ เอ ไอ มันถูกใช้พร้อมๆกันในการตอบโจทย์ครั้งนี้นะครับผมอยากนำเรียนว่าสิ่งที่เราเคยโปรโมทในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเคยกลายเป็นเรื่องยากสำหรับคนไทยนะครับแต่วันนี้คนไทยใช้การ Connect ผ่านระบบ คิว อาร์ Code นะครับทั้งแบงค์ทั้ง Non Bank นะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงในเรื่องที่เรียกว่าเป็น cross border trade ในอนาคตเรื่องของคำว่า green มันดูเหมือนกับเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่จริงๆแล้วการเตรียมความพร้อมกับแรงกระทบครั้งนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าเราช่วยกันทั้งดิจิทัลทั้งของเรื่องการประหยัดใช้พลังงานนะครับหรือแม้แต่การเตรียมความพร้อมในโลกอนาคตเมืองไทยเราจะไปรอดในหนทางที่เศรษฐกิจเติบโตได้เมื่อเติบโตได้การจ้างงานก็เกิดขึ้นการศึกษาก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะมีทางออกด้วยกันบนแสงที่อยู่ปลายอุโมงค์ครั้งนี้นะครับ